รถไฟเขมือบชูชูชาว รถไฟเขมือบขาแมงมุมที่น่ากลัวที่สุด รถไฟเขมือบชูชูชาวจะมาจัดส่งภายใน 20 นาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
โดนกินแน่
เอามาเขมือบมึงอะ
ก็น่าอยู่อะเฮ้ยเสียงปูนปูน
เฮ้ยมึงได้ยินปูนปูนป่ะ เฮ้ยรถไฟชูชูชาวเอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เติมมาเจอเว็บไซต์หนุ่มเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อรถไฟเขมือบชูชูชาวได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ารถไฟเขมือบชูชูชาวที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อรถไฟเขมือบชูชูชาวจากเว็บไซต์กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตยตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ยและอยู่กับรถไฟขบวนหลอน
อุ้ยมันหลอนยังไงวะ
งั้นก็เราไปอ่านคำอธิบายก่อนละกันขบวนรถไฟจอมเขมือบ
เฮ้ยเขมือบอะไรวะ
เขมือบคนปะวะ
อุ้ยก็หลอนเลยดิ
งั้นลองไปดูแล้วมีรถไฟแบบไหนบ้างไอ้เตยแบบแรกเนี่ยรถไฟโทมัสแมงมุมเฮ้ย
อุ้ยโถมันแมงมุม
โหโทมัสมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอวะ
ที่ขาเป็นแมงมุมอะนะ
อันที่สองรถไฟเขมือบชูชูเชา
เฮ้ยอันนี้เขาว่าโหด
กินคนเป็นอาหารไอชูชูเชาเนี่ยอันที่สามเนี่ยรถไฟหนอนฟันยาว
ก็ใช่ไงเนี่ย อุ้ยอันนี้ก็หลอนดูดิ
อันนี้หลอนมากดูฟันมาดิ
เออ
อันที่สี่รถไฟผีสิง
เฮ้ยมันวิ่งตอนกลางวันด้วยเหรอวะ
ไม่รู้อะแต่มึงดูดิหัวกะโหลกมาแต่ไกลเลยไอ้เตยอันที่ห้าเนี่ยรถไฟฮาโลวีน
อันนี้เลยมาแล้ว
อันนี้มันเลยมาแล้วอันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจแล้ว
อืม ใช่
อันสุดท้ายเนี่ยรถไฟลูกตากินคน
อุ้ยกินคนด้วยเหรอวะ
มึงดูลูกตาเต็มเลย
เออว่ะ
แล้วมึงสนใจรถไฟไหน
ถ้าโหดๆเลยนะเอาชูชูชาวดีไหม
เออ รถไฟเขมือบชูชูชาวกินคนเลยนะ
เออก็ใช่ไงเอามากินมึงดีกว่า
เอองั้นก็เอาเลยแล้วกัน รถไฟเขมือบชูชูชาว รถไฟเขมือบขาแมงมุมที่น่ากลัวที่สุด
โหมันจะน่ากลัวขนาดไหนวะ
น่าจะตัวใหญ่และกินคนด้วยเตยงั้นไปสั่งซื้อเลยแล้วกันคุณผู้ชมขาเมื่อกี้เราก็ได้ต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อรถไฟเขมือบชูชูชาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่ารถไฟเขมือบชูชูชาวจะมาจัดส่งภายใน 20 นาทีข้างหน้างั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
โดนกินแน่
เอามาเขมือบมึงอะ ปูฉึกฉักฉึกฉัก
เฮ้ยน้องมึงเป็นไรวะ
เอากูกำลังจะขับรถไฟไปสู้กับชูชูชาวไงเตย
ใช่เหรอแล้วตอนนี้มันมายังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอดูก่อนแป๊บนึงเฮ้ย dark web บอกว่ารถไฟเขมือบชูชูชาวอยู่ข้างล่างเลยเว้ย
ก็ไปได้ดิเร็วๆเลย
งั้นลองไปดูดิมันจะเป็นไงวะรถไฟเขมือบชูชูชาวอะ
ก็น่าอยู่วะ
รถไฟมันจะเข้ามาในบ้านเราได้ด้วยวะ
ก็น่าอยู่วะเฮ้ยเสียงปูนปูน
เฮ้ยมึงได้ยินปูนปูนป่ะ เฮ้ยรถไฟชูชูชาวชูชูชาว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไอ้น็อต เฮ้ย
เฮ้ยเตย เฮ้ย เฮ้ยแล้วมึงดูชูชูชาวอะ
เฮ้ย เฮ้ยชูชูชาวอะไรน่าเกลียดไว้น็อตไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่มันใครวะ
เฮ้ยก็น่าดีวะ
เฮ้ยมันเหมือนแบบว่าคนคุ้มครองอะไรอย่างงี้เลยป่ะมันมีปืนด้วยอ่ะ
อ๋อ คนคุมคนคุม
เออมึงดูชูชูชาวดิ
เฮ้ยชูชาวน่าเกลียดจัดเลยว่ะอะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่าชูชาวมันกินเนื้อมนุษย์นะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยากกินด้วยไอ้น็อต
นี่เลยมันหลังรถไฟ
ไอ้น็อตชูชูชาวจะกินมึง
มันหลังรถไฟ ชูชูชาวอย่า
ได้อะเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้น็อตโดนที
โอ๊ย
เฮ้ย
มึงจะให้ชูชูชาวกินมึงไหม
เฮ้ยเอาอะ เฮ้ย
ทำดีมากกายของข้า
เฮ้ยเอาไงอ่ะ เอาแกอ้าว
ทำไรได้หรอ
ไอ้เตย ช่วยด้วย ไอ้เตย ปูน ไอ้เตยชูชู
ไอ้นั่น
ไอ้เตย
ไอ้นั่นที่ชาวตายแล้ว อะไร
แล้วเราจะซื้อมันมาทำไมซื้อมันมาแค่นี้นะ
เออก็ได้ดีวะไม่น่าทำร้ายมันเลยว่ะ
มึงไม่น่าทำอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อมันฟื้นขึ้นมาเถอะ
เฮ้ยเขาบอกชูชูชาวมีลูกนะ
ใช่หรอหรือว่าลูกมันมาอีก
ไม่แน่ว่ะมันอาจจะวางไข่ที่บ้านเราก็ได้เตย
เดี๋ยวรอลูกมันมาเดี๋ยวรอลูกมันมา
ไป
ปูนปูนโทมันมาแล้ว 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 เอ้านี่มันชูชูชาวนี่หว่า
กูหิวกูเจ็บมันถีบบ้านกูพังเลย มึงให้กูแดกซะดีๆ
ไม่กูก็สู้เหมือนกันนะ
จะแดกมึง ทำร้ายกูเหรอ
โอ้ยเอ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเตย มึงได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือป่ะ
ไปไม่มีหรอก
เอ้าไอ้เตยลองลงไปดูหน่อยเฮ้ย ใครขอความช่วยเหลือวะ เฮ้ย
ช่วยด้วย
ใครวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครอ่ะเอ้าเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
นี่มันใครวะเนี่ย
โทมัสเองครับ
เฮ้ยโทมัสเหรอวะเอ้าไล่ชูชูชาวมันหายไปไหนวะเอ้าแล้วโทมัสเป็นไรอ่ะ
ผมโดนชูชูชาวทำร้ายครับ
เฮ้ยเอ้าโดนชูชูชาวทำร้ายเหรอวะเอ้าแล้วจะให้ช่วยยังไงเปล่าโทมัส
ครับ ขอแดงหน่อยได้ไหมครับ
ฮะแดกอะไร
เฮ้ยไอ้ดอนหายไปไหนวะ เฮ้ยเสียงอะไรอย่างเหมือนเสียงรถไฟเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้น็อตอยู่ข้างล่างอะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีชูชูชาวสามตัววะ เล็กตัวสีฟ้านั่นตัวอะไรอะ
โทมัสเองครับ
ฮะโทมัสเองครับ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ตัวนี้ทำไมรังมันเป็นอย่างนี้วะ
ก็ตัวที่มึงถีบไง
เฮ้ยอะไรเฮ้ยร้านนี้
ชูชูชาวปูน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นไอ้น็อตอ่ะ เฮ้ย
กินมันเลย
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่า
กินมันกินมัน จูจูเจ้า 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 ปูนปูน ปูน
พี่น้อง
พี่น้องค่ะรวมพลังจัดการมัน รวมพลังจัดการโอ้ยเจ็บหัว โอ้ย
อะไร
หนีหนี
หนีแล้วไม่อยู่แล้ว
It's Charles! Get away! I don't want to die!